สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันหักหลังกันเองแล้วฮุนเซนยึดอำนาจฮุนมาเน็ตหลังจากไปจับมือกับสหรัฐอเมริกาทัศนคติโคตรแย่ถอนสัญชาติพลเมืองใครที่เห็นต่างเสียกำลังพลไปเยอะเขมรเร่งเกณฑ์ทหารเอาหมดไม่เลือกหน้า 18-30 ปีกรรมตามสนองแล้วปล่อยศพทิ้งกลางป่าโรคระบาดกำลังมาเยือนล่าสุดยังไม่หายหลอนออกมาปัดข่าวลอบสังหารโดยผู้นำไทยรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับ ซึ่งเรื่องนี้ถูกเชื่อมโยงไปในเรื่องของข่าวปลอมนะครับที่กรุขึ้นมาเองเล่นเองนะครับแสดงเองในตอนนี้นะครับแล้วก็ มอบอำนาจให้กับตัวเองเองจริงๆแล้วนะฮะ ผมเพิ่งเข้าใจแล้วว่าการกรุข่าวแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะรวบรวมอำนาจให้กับตัวเองนะครับสำหรับฮุนเซน ซึ่งล่าสุดนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับสำหรับฮุนเซนเองเพิ่งมาโพสต์ไร่ยาวนะครับแจ้ง2ปมร้อนในวันที่6สิงหาปี2568ครับเวลา 1:53 ครับฮุนเซนก็ได้โพสต์อีกครั้งนะครับบน Facebook ส่วนตัวของตัวเองซึ่งระบุว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีการเปิดเผยแหล่งข้อมูล2เรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องเกี่ยวกับที่ญี่ปุ่นมอบความช่วยเหลือด้านโดรนให้กับไทยการที่จีนมอบโดรนให้กับกัมพูชาและการจำหน่ายกระสุนรวมถึงเครื่องบินจากเกาหลีใต้ให้กับไทยเพื่อใช้ในการลอบสังหารฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเรื่องที่2ก็คือเกี่ยวกับการวางแผนลอบสังหารผู้นำไทยต่อข้าพเจ้าและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตหากไม่มีการชี้แจงคลายข้อสงสัยปัญหาทั้งสองนี้จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอแจ้งดังนี้เรื่องโดรนอาวุธหรือเครื่องบินไม่ว่ากัมพูชาหรือไทยจะได้มาจากแหล่งใดก็ตามขอร้องมิให้ขยายปัญหาเกินความขัดแย้งระหว่างกัมพูชาและไทยไปสู่ประเทศอื่นในขณะที่ประเทศเหล่านั้นกำลังช่วยเหลือในการยุติความขัดแย้งสนับสนุนการหยุดยิงและส่งเสริมสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาเรื่องการลอบสังหารโดยผู้นำไทยต่อข้าพเจ้าและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเรื่องนี้เชื่อได้ยากหากว่าผู้นำไทยจะไม่ชอบหรือเกลียดชังข้าพเจ้าและฮุนมาเน็ตก็ตามแต่ผู้นำไทยก็ยังไม่ถึงขั้นขาดคุณธรรมถึงขนาดที่จะลอบสังหารข้าพเจ้าและฮุนมาเน็ตในประวัติศาสตร์มักจะมีการหาวิธีกำจัดแม่ทัพที่เก่งกาจเพื่อที่จะให้สงครามนั้นได้ง่ายขึ้นแต่ในปัจจุบันมันไม่เหมือนสมัยก่อนสิ่งที่ต้องการคือผู้นำที่สามารถเจรจากันได้เพื่อสร้างสันติภาพกัมพูชาต้องการผู้นำไทยที่มีอำนาจที่เข้มแข็งเพื่อเจรจาสันติส่วนไทยต้องการผู้นำของกัมพูชาที่มีอำนาจเข้มแข็งซึ่งในขณะนี้มีเพียงแค่ฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเท่านั้นที่สามารถเจรจาได้โดยฮุนมาเน็ตเป็นผู้เจรจาโดยตรงด้วยเหตุนี้จึงไม่มีเหตุผลใดที่ผู้นำไทยจะวางแผนลอบสังหารฮุนเซนและฮุนมาเน็ตหากฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตเสียชีวิตโดยน้ำมือของผู้นำไทยจริงจะเกิดฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนับหมื่นนับแสนนับล้านขึ้นมาทันทีบนผืนแผ่นดินกัมพูชา โอ้โห นี่มันทัศนคติฮิตเลอร์เลยนะเนี่ยคำนี้ท่านผู้ชมครับ ตัดหนึ่งหัวจะงอกขึ้นมาอีกสองเนี่ย เฮ้ไฮร่านะฮะท่านผู้ชม <laughs> ซึ่งจะกลายเป็นศัตรูที่ยากที่จะกำจัดได้สำหรับข้าพเจ้าและฮุนมาเนตก็ไม่ใช่กบที่จะฆ่ากันง่ายๆ เช่นกันสิ่งเหล่านี้มันตอกย้ำว่าผู้นำไทยไม่ได้วางแผนลอบสังหารฮุนเซนและฮุนมาเนตเปรียบตัวเองเป็นกบไปแล้วฮุนเซนท่านผู้ชม ในแผนลอบสังหารฮุนเซนและฮุนมาเนตโดยผู้นำไทยมีการระบุว่าจะใช้เครื่องบินจุดนี้ ประเทศที่จำหน่ายเครื่องบินรบให้กับไทยควรเข้มงวดในสัญญาในการใช้ เพราะในอดีตไทยเคยใช้เครื่องบินที่ซื้อจากสหรัฐอเมริกาและสวีเดนตีลึกเข้าไปในแผ่นดินกัมพูชา กัมพูชาไม่ได้คัดค้านในเรื่องของการจำหน่ายเครื่องบินรบให้กับไทย แต่ขอให้ไทยไม่ต้องใช้เครื่องบินโจมตีในดินแดนของกัมพูชา ลาว มาเลเซีย และเมียนมา ซึ่งเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกันกับไทย มันเพ้ออะไรครับเนี่ย โอ้ เสียเวลาอ่านจริงๆ ไปลากมาเลเซียไปลากลาวไปลากเมียนมามาทำไมฮะ ต้องบอกว่าเราไปเคยโจมตีใครก่อนหรือไม่มีนะฮะ เราไว้ป้องกันตัวเองสำหรับเครื่องบินฮุนเซนนี่ก็โอ้โหเพ้อ มันสร้างเองเออเองพูดไปเองทำเองหมดทุกอย่างเลยนะเนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันมีแผนอะไรอยู่ท่านผู้ชม ซึ่งที่แน่ๆเองเนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือมันได้รวบอำนาจยึดอำนาจลูกเรียบร้อยนะครับกษัตริย์ของกัมพูชาครับได้มอบอำนาจให้กับทางฮุนเซนนะครับโดยมีเนื้อหาระบุชัดว่าข้าพเจ้าขอประทานสิทธิ์มอบอำนาจให้แก่สมเด็จมหาอัครบดินทร์เตโชฮุนเซนจอมทัพ5ดาวแห่งกองทัพกัมพูชา และประธานองคมนตรีสูงสุดของกษัตริย์สามารถติดต่อสื่อสารและหารือร่วมกันกับทางสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ตผมเพิ่งเข้าใจคำนี้ท่านผู้ชมครับเขาเพิ่งแต่งตั้งอำนาจให้กับฮุนเซนนะครับในการดูแลประเทศเบ็ดเสร็จเพียงแค่คนเดียวรวมถึงการยึดอำนาจของลูกด้วยนะครับอย่างฮุนมาเน็ตนะฮะท่านผู้ชมโดยการรวบกำลังทหารเนี่ยมาอยู่กับทางฮุนเซนสำหรับภารกิจการปกป้องประเทศเขาอ้างแบบนั้นนะท่านผู้ชมครับเอ้านะฮะยึดอำนาจลูกตัวเองเฉยเลยนะครับแม่ไหนบอกว่าจะให้ลูกโชว์ฝีมือซะหน่อยนะครับอุตส่าห์จบจากเวสต์พอยต์ตรงนี้แหละที่มันเป็นปัญหาท่านผู้ชมจบจากเวสต์พอยต์เนี่ย <laughs> นะฮะจากสายข่าวนี่ได้ระบุมานะครับบอกว่าฮุนเซนเนี่ยไม่พอใจนะครับกับการที่ฮุนมาเน็ตเนี่ยไปจับมือกับทางสหรัฐอเมริกาที่เป็นข่าวก่อนหน้านั้นนะท่านผู้ชมครับที่ไปทำสัญญากันที่ฮาวายนะฮะในเรื่องของการบุกหลักสูตรอังกอร์เซนติเนลการซ้อมรบร่วมกันกับทางสหรัฐอเมริกานะฮะท่านผู้ชมครับมีหนำซ้ำรัฐมนตรีในการควบคุมของฮุนมาเน็ตนะครับยังไปยกย่องทรัมป์เสนอชื่อทรัมป์ชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะท่านผู้ชม3รอบนะฮะเสนอชื่อไปเนี่ยท่านผู้ชมคือจีนเนี่ยเขาก็มองอยู่ห่างๆนะฮะว่าพ่อลูกคู่นี้เนี่ยมันจะไปกันถึงไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขาก็ออกมาชี้แจงว่ายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางประเทศไทยและก็จะมีการประชุมกันระดับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองชาติด้วยในช่วงเดือนสิงหานี้ก็ทำให้ครับฮุนเซนเองเนี่ยโอ้โห เปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางใหม่จึงเป็นที่มาในการยึดอำนาจลูกนี่แหละฮะตอนนี้จากนายกรัฐมนตรีไปทำงานเป็นเลขาพ่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับฮุนมาเน็ตซึ่งการกระทำแบบนี้ของฮุนเซนเชื่อว่านะครับจะกลับไปเอาใจจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จับตาเรื่องนี้ให้ดีๆเพราะว่าทางฮุนเซนกับเตียนบันเนี่ยเขาก็อยู่ทางฝั่งจีนตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะพอเห็นลูกชายทำไม่เข้าท่าก็แหมยึดอำนาจไปเลย เพื่อที่จะเอาใจจีนอีกครั้งนะครับนี่ทรงนี้นี่เหมือนกับทุบตึกนะงบประมาณของสหรัฐอยู่เหมือนกันนะเพื่อที่จะเอาใจพี่จีนนะฮะหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าทางสถานทูตจีนเนี่ยออกมาปฏิเสธในเรื่องของโดรนในการที่ส่งให้เขมรเนี่ย 4,000 ลำนะครับจีนบอกว่าไม่ใช่นะฮะเป็นภาพที่เขมรเนี่ยเอามาลวงจนทำให้จีนเนี่ยต้องถอยห่างออกมาเป็นคนกลางอยู่ณปัจจุบันนี้ซึ่งไม่หนุนนะฮะทางฮุนเซนอีกต่อไปตระกูลนี้ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆครับพร้อมที่จะแทงข้างหลังกันตลอดเวลานะครับ เปลี่ยนสีกันเร็วซะด้วย โอ้โหแล้วก็ทัศนคติไม่ดีด้วยสำหรับผู้นำนะกดดันใส่ประชาชนซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งของกัมพูชาเนี่ยนะครับเห็นชอบนะให้ถอนสัญชาติฝ่ายต้านรัฐบาล ขนาดนั้นแล้วนะตอนนี้นะครับวุฒิสภาเห็นชอบให้แก้มาตรา 33 ถอนสัญชาติกัมพูชา คนที่เห็นต่างจากรัฐดูฮะเผด็จการแค่ไหนให้เหตุผลว่าการถอนสัญชาติเป็นเรื่องปกติหลายชาติก็ทำแบบนี้หากพลเรือนเป็นภัยต่อความมั่นคงเป็นกบฏต่อชาติโอ้โห นี่มันเข้าขั้นหนักแล้วนะคอมมิวนิสต์หนักแล้วเป็นแบบ ชิดขวาตกขอบไปแล้วท่านผู้ชมครับโอ้ยถอนสัญชาติประชาชนตัวเอง หลังจากนี้ต้องจับตาเลยครับว่าใน GBC นะครับจะมีการตกลงกันว่าอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็อยากให้มันลงตัวนะไม่อยากให้มีการปะทะกันอีกรอบนะครับเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนกันจริงๆทางเราผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ครับแต่ทางฮุนเซนนี่สิโอ้โหมันเตรียมตัวกันขนาดนี้แล้วเนี่ยเติมกำลังเข้ามาที่ชายแดนนี่เยอะมากนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้สำหรับเขมรเองท่านผู้ชมซึ่งมันไปแมทกันกับเรื่องราวข่าวนี้พอดีนะครับเมื่อ4ชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะฮะล่าสุดนะครับเพจ Army Military Force ครับได้ออกมาแจ้งบอกว่า Breaking News ฮุนมาเน็ตได้สั่งประกาศบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารปีหน้าอ้างเพิ่มเสริมกำลังด้านความมั่นคงอะไรมันจะประจวบเหมาะกันขนาดนั้นใช่ไหมท่านผู้ชม พ่อเพิ่งยึดอำนาจไปแล้วตอนนี้กำลังระดมพลกันแล้วตามรายงานข่าวเนี่ยนะฮะบอกว่าฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีได้ประกาศนโยบายสำคัญ ที่จะเริ่มบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปโดยมีเป้าหมายหลักในการเสริมสร้างความมั่นคงและศักยภาพของกองทัพให้แข็งแกร่งขึ้น กฎหมายดังกล่าวจะถูกกำหนดให้พลเมืองชายทุกคนที่มีอายุระหว่าง 18-30 ปีต้องเข้ารับราชการทหารซึ่งปัจจุบันจะมีระยะ 18 เดือน และจะมีการเสนอให้แก้ไขเพื่อที่จะมีการขยายเวลาไปเป็น 24 เดือนทั้งนี้สำหรับสตรีสามารถสมัครใจเข้าร่วมเกณฑ์ทหารได้เช่นกันนะครับนั่นนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เห็นชัดนะครับว่าทางฝั่งของกัมพูชาเสียกำลังพลไปเยอะมากนะครับจนเขาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเขียนกฎหมายกันขึ้นมาใหม่นะครับในการเกณฑ์ทหารเนี่ยโอ้โหแล้วเอาตั้งแต่ 18-30 ปี นะฮะอยู่กัน2ปีเต็มๆนะเขาบอกว่า24เดือนที่จะขยายเวลาออกมาก็เท่าๆกันกับเราเนาะสำหรับใครที่เป็นทหาร2ปีนี่คงจะรู้นะฮะท่านผู้ชมซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านผู้ชมครับทหารอยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าทหารแดงอีแตะนะฮะใส่อีแตะลบนะฮะท่านผู้ชมทหารเหล่านี้ส่วนใหญ่อายุมากแล้วครับ 60-80 ก็มีนะครับที่ยังจับปืนอยู่ เนี่ยสภาพเนี้ยท่านผู้ชมครับทหารชายแดนของเขมรนะก็ไม่แปลกว่าทำไมมันถึงไม่เก็บศพออกไปเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นพวกสูงอายุนะครับอายุมากแล้วที่เสียชีวิตอยู่ตามชายแดนรวมทั้งส่วนใหญ่ทหารเหล่านี้จะไม่ได้รับการลงทะเบียนนะฮะ ส่วนใหญ่ทหารที่ลงทะเบียนเนี่ยจะเป็นพวกหน่วย BHQ พวกหน่วยรบพิเศษ 911 นะครับซึ่งจะได้ถูกปฏิบัติดีกว่าทหารเหล่านี้นะฮะก็ต้องบอกว่ามีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับการดูแลทหารด้วยกันเองนะฮะสำหรับทางฝั่งของเขมรท่านผู้ชมไหนๆก็พูดถึงในเรื่องของการทิ้งศพไว้ชายแดนแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยประกาศด่วนเลยนะครับเพราะว่าเกิดโรคระบาดหนักแล้วนะฮะเนี่ยกรรมตามสนองเรียบร้อยสำหรับเขมรล่าสุดครับเพจของคุณสรยุทธ์กรรมกรข่าวครับได้ออกมาประกาศเรื่องนี้บอกว่าชะลอนำเข้าสัตว์ปีกและซากสัตว์ปีกจากกัมพูชา90 วันหลังจากมีไข้หวัดนก H5N1 ระบาดในเขมรในวันที่ 6 สิงหาปี 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ 5 สิงหาที่ผ่านมาเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศของกรมปศุสัตว์เรื่องการชะลอการนำเข้าหรือการนำผ่านราชอาณาจักรซึ่งสัตว์ปีกแล้วก็ซากสัตว์จากราชอาณาจักรกัมพูชาโดยองค์กรสุขภาพระดับโลกได้รายงานในเรื่องของการระบาดของไข้หวัดนกสายพันธุ์รุนแรงเช่น H5N1 ในพื้นที่ของราชอาณาจักรกัมพูชาซึ่งระบาดดังกล่าวสามารถแพร่กระจายอย่างเป็นวงกว้างโดยมีเหตุสำคัญมาจากการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่วยหรือสัตว์ที่นำพาหนะโรค หรือซากสัตว์โอ้นี่มันมาจากแรงหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมมันเข้าข่ายเหมือนกันนะอันนี้คือชัดเจนแล้วนะทางฝั่งของเขมรเนี่ยนะครับเกิดโรคระบาดขึ้นนะฮะท่านผู้ชมซึ่งก็ไปแมทกันนะครับกับเพจของ Army Military Force ที่ออกไปบอกกล่าวก่อนหน้านั้นว่ามีทหารของกัมพูชานี่ป่วยหนักหลายคนนะครับที่หมอเองเนี่ยไม่มียารักษานะครับให้กินแต่ยาพาราแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็ต้องบอกว่ามันไปแมทกับข้อมูลกันพอดีพอดี กรรมตามสนองแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชมปล่อยศพทิ้งไว้กลางเขากลางป่าแบบนี้แล้วพวกนกพวกแร้งมันไปกินเนี่ยท่านผู้ชมแล้วมันบินว่อนไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับเชื้อโรคมันก็กระจายไปได้เร็วขึ้นเนี่ยแหละเห็นไหม เริ่มจะเห็นผลและกรรมทันตา EP นี้มีข่าวสารมาวิเคราะห์ให้ฟังกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ